อากาศหนาวมากเลยค่ะ ติดลบด้วย ติดลบสิบองศาตอนนี้ค่ะ ไป สกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ หนาวมาก เราจะข้ามฝั่งทางนู้นค่ะ เพื่อไปไดโซะ ไดโซะก็จะมีลอตเต้มาร์ทนะคะ ไปซื้อของกินเย็นนี้ โอ้ <laughs> กี่ ความมุ้งมิ้งของเกาหลี <laughs> โอ้ มีมีข้ามไฟแดง โอ้ หนาวมาก รอข้ามไฟแดงนะคะ อ่ะ โอเค มาแล้ว ฮะ หมูหยอง <laughs> หมูหยองออนไลน์ แท็กซี่เกาหลีนะคะ แท็กซี่ไฟฟ้าพ่วงด้วย
ดังมัน
ฮะ
อัดวิดีโอเหรอ
ไม่เป็นไร ไม่ได้
ดังมันกับพี่มันไม่เหมือนกัน
อ่า ใครหลอกกว่า หมูหยองหลอกกว่า ไปหนาวมาก โอ้โห ไปค่ะ ไฟเขียว ไปกันเลยนะคะ ไป โอ้ เย็น แต่เราสู้ คิดถึงเมืองไทยนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไปทางนี้ เกาหลีไดโซะ ของที่ไดโซะถูกมากเลยนะคะ ประมาณ อืม หกสิบถึงร้อยห้าสิบบาทบ้านเรา นี่ร้านเครื่องประดับที่เกาหลี เครื่องเงิน โอ้ ไปค่ะ ไปดูหมาดกันวันนี้
ไปนั่งเนาะ
ฮะ
เธอจะไปนั่นเธอจะมานี่
ไปนี่ไง ใกล้ๆนี่ ไปทำไมไกล หนาว นะ เขาเปิดหรือเปล่าล่ะกี้จัง เจ๊ก็ปิดแล้วเหรอ โอ้ยหนาว เข้ารถเต้หมาดกันนะคะ ไป โอ้ อืม อ่า นี่คือมาร์ท Lotte Mart ของเกาหลีนะคะ มีทุกอย่าง อืม ราคาก็แพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน มีสับปะรดด้วย อ๋อ เชอร์รี่เหี่ยวมาก นี่นะคะราคา เจ็ดพันเก้าร้อยวอน หกพันเก้าร้อยวอน ไข่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบวอนนะคะ ราคาเดินดูกัน ของใช้ต่างๆก็ มีเหมือนกับ อ่า ที่บ้านเรานะคะ อยากได้อะไรก็คือ หาส่งตามนี่เลย <laughs> ง่ายดี ชีวิตไทยในต่างแดนนะคะ จะกินอาหารไทยก็ไม่มี ต้องกินแบบเกาหลีเกาหลี ตอนนี้อากาศข้างนอกติดลบนะคะ ลบเก้า ลบสิบ กลางคืน ลบสิบเจ็ดองศาเลยค่ะ นี่ของสดนะคะ เป็นประมาณนี้ นี่ มีปลา คนบ้านนี้ชอบกินปลาแห้งกันนะคะ บอกสุขภาพดี อ่า นี่บรรดามาหมี่ทั้งหลาย ตรงนี้ นี่ที่เซเว่นบ้านเราเยอะมากเลยยี่ห้อนี้ มี มีตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่ นะคะ อืม อ๋อ ดูกันวันนี้